เดี๋ยววันนี้พามาดูบรรยากาศสวนหลวงร.9ว่าความน่าจะวิ่งเป็นยังไงมั่ง
ผมไปอ่านมาด้วยที่เนี่ยเขามีพื้นที่ 500 ไร่ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ อะไรแล้วถวายบังคมไม่ใช่เหรอกราบฝ่าพระบาทเฉยเลยตอนนั้นถวายบังคมไม่ใช่เหรอ
บ้ากราบคนดู
อ๋อกราบคนดูเลยเหรอ
เขาผู้มีพระคุณ
โอเค
ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีเขาหรอก
มันใช่อยู่แล้วอันนี้มันใช่อยู่แล้วครับผม
ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา
ฮะ สวัสดีครับวัยรุ่นทรงวิ่งไม่ว่าจะเป็นพวกที่วิ่งราววิ่งสร้อยวิ่งกันโชควิ่งโง่ห้าวิ่งชิงทรัพย์วิ่งน้ำเต้าวิ่งปูปลาวิ่งเสือนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ
วิ่งบนวิ่งล่าง
ไม่ใช่รายการเอ๋วิ่งดิเอ๋วันนี้เป็น
เอ๋วิ่งดิเอ๋
EP ที่ 7 แล้วนะครับ7แล้วดิกำลังจะเข้า10แล้วพอถึง10แล้วก็เลิกทำแล้ว
เจ็บแล้วเหรอ เนี่ย
<laughs> หลังเล่นเราอยู่กันที่สวนหลวงร.9ครับแถวนี้ก็เป็นวัยรุ่นโซนอะไรนะศรีนครินทร์
โซนสวนหลวงเขตสวนหลวงอ่ะโซนไหนอ่ะ
อ๋อก็ต้องโซนสวนหลวงดิวัยรุ่นซีคอนวัยรุ่นศรีนครินทร์วัยรุ่นอ่อนนุช
เดี๋ยววันนี้พามาดูบรรยากาศสวนหลวงร.9ว่าความน่าจะวิ่งเป็นยังไงมั่งวิ่งยังไงไม่สำคัญเท่ากับบรรยากาศครับบอกเลย
โอ้โห มันต้องอย่างนั้นเชียวนะผมไปอ่านมาด้วยที่เนี่ยเขามีพื้นที่500 ไร่
ไอ้เหี้ยมีสาระแต่อย่างนั้น
<laughs> แล้วก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
ใหญ่สุดเลยเหรอ
ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพผมเคลมเลยวิกิพีเดียบอกมาเอ้าคุณจะเถียงผมไหมล่ะผมอ่านวิกิพีเดียมาแต่บอกไว้ว่าถ้าพาไปไม่ครบทุกโซนอย่าโกรธผมนะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูบรรยากาศกันเลยไหม
ไอ้เหี้ย ไปเดินดูก่อน
ไปผมว่าไปดูดีกว่า
เยอะเหี้ย
มาเรามาเดินเล่นดูวงดูวิวกันก่อนนะด้านหน้าผมเขาเรียกว่าหอรัชมงคลผมไปทำข้อมูลมาข้างในเหมือนคล้ายๆเป็นแบบว่า
หรูหรา นิทรรศการ
นี่จัดนิทรรศการแล้วก็จะมีพวกให้ความรู้พวกพันไม้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่
พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่
9
9 สวยมากเลยนะครับเข้าไปชมกันได้ดูบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นแบบว่าเป็นสวนหย่อมนะมีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยน่าเดินเล่นไม่ต้องมาวิ่งก็ได้มาเดินเล่นกันดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะมาวิ่งก็อย่าลืมนะครับใส่แมสกันด้วยเขาขอความกรุณาเลยนะสวนสาธารณะที่นี่ใส่แมสแต่ถ้าพอห่างๆหน่อยก็อนุโลมได้นะถ้าแบบคุณไม่ไหวแล้วอะ
ถ้าไม่มีคนเลยเนี่ยรัศมีประมาณ500 เมตรอย่างเงี้ย
300-400 เมตร
แต่เพราะที่นี่ถ้ามาช่วงหนึ่งนี่มันได้นะแบบคนไม่ค่อยเยอะ
อ๋อได้ใช่ไหม ยังได้อยู่อย่างตอนนี้วัยรุ่นทรงวิ่งเริ่มมาเต็มแล้วเนี่ยครับอย่างมีพี่ๆเขาก็วิ่งกันเต็มที่เลย นะครับผม แต่อย่างผมนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมาตั้งแต่บ่าย 2แล้วก็เดินหลงกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมไปสักกี่โลแล้วอะแต่ขาก็เริ่มเปี้ยแล้วเหมือนกัน
เดินหาทางออกก็เรื่องเล็กเดินหาทางเข้ายังไม่เจอ
ใช่
สวนเขาใหญ่
<laughs> ก็บอกอยู่ว่า500 ไร่มาครับเพื่อนๆมาเจอนี่ดีกว่าแผนผังบริเวณสวนหลวงร.9ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราอยู่นี้ใช่ไหม
อยู่นี่คืออยู่ไหนล่ะเฮ้ย
อยู่นี่ไงหอราชมงคลตรงนี้ไงนี่เดี๋ยวผมจะวิ่งนี่เลยไปแล้วออกเลยไปเลยกลับบ้านเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอ้โถเอามาดูบ้างแถวนี้ก็มีอะไรนะครับนี่มีสวนเบญจพรรณ สำนักงานสวนอังกฤษเดี๋ยวเราพาไปดูสวนอังกฤษดีกว่าถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปแล้วนะครับไม่ต้องไปลอนดอนแล้วมาที่นี่แทนสวนอังกฤษเหมือนกันไปเดี๋ยวพาไปดู
นี่ ถือกล้องเลย
ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เราจะตีโอบมาทางนี้
ตีออบ
ตีโอบมาทางนี้
เราจะไปตีเมืองจันทร์ <laughs> มันได้
ไป
แหมไม่ทันหรอกไปตีเมืองจันทร์แล้วไปเขมรต่อ
ไม่ใช่พระเจ้าตาก
<laughs> นี่สวนอังกฤษเหมือนไหมเหมือนผมมาอังกฤษปะ
นี่ เหมือนนักปราชญ์ชาวอังกฤษพูดเสมอว่า
ทำไม
Good morning
<laughs> ทำไมคำทักทายปะโถมันเหมือนปะวะมันเหมือนสวนอังกฤษเหรอเหมือนตอนนี้ผมอยู่วัดแถวอยุธยา <laughs> ก็พูดเกินไปปะโถนี่ไงมีคิวปิดอยู่
อืมเฮ้ยสวยสวยสวย
สวยนะก็จะประมาณนี้สวนอังกฤษ
อืม
ผมว่าเหมือนอยุธยามากกว่า เดินมาเรื่อยๆครับก็จะเจอนี่อาคารพันไม้ในร่มเขาเปิดไหมปกติ
ถ้าปกติไม่เปิด
ไม่เปิดเหรอครับ
ปิดซ่อม
อ๋อปิดซ่อม เห <sighs> นื่อยวะ แม่งโคตรกว้างเลยผมก็อยากพาเดินดูให้มันครบทั้งสวนหลวงร.9เหมือนกันนะ
เอาเท่าที่วิ่งเถอะพ่อ
แต่มันก็จะผิดคอนเซปต์รายการดิว่ามาแล้วก็ไม่ได้วิ่งอ่ะใช่ไหม
ต้องวิ่งแล้วล่ะ
วัยรุ่นทรงวิ่งกับรายการเอ๋วิ่งดิเอ๋ก็ต้องขอลาไปก่อน
เออ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ต้องขอพาไปวิ่งก่อน
สวนที่สวยนะ
เอาเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ อ่ะแล้วก็มาตรงที่ผมบอกว่าเขาจะมีโซนเขาเรียกว่าสวนสุขภาพก็จะเป็นที่มีเล่นเวทกีฬายกน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะมีสนามเด็กเล่นด้วยอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเขาเปิดหน้ามานะวิ่งเสร็จแล้วก็ลองมาใช้กันหน่อยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำพระเอกของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างแต่อาจจะเข้าไปพูดไม่ได้แต่ผมถ่ายมาให้ดูแล้วกันบรรยากาศรวมๆอ่ะ
ไม่อาบนะ
โอเคนะ เป็นไงทุกคนครับห้องน้ำของสวนหลวงร.9ที่นี่ใช้ได้เหมือนกันนะสะอาดแต่มีค่าเข้าด้วยค่าเข้าน้ำ3 บาทแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วย10 บาทบอกเลยว่าใครที่วิ่งเสร็จแล้วไม่อยากตัวเหม็นอาบน้ำกันได้หรือว่าใครที่อยากมาอาบน้ำที่นี่นะครับโดยเฉพาะก็มากันได้แต่พาไปวิ่งสักหน่อย แต่เมื่อกี้ที่ผมพาไปดูสวนอังกฤษนี่เขาเรียกว่าศาล original นะศาล original
สารอะไรวะ
ไม่หมายถึงศาลจีนมันเป็น original เนี่ยดูดิเดิมๆเลยเห็นไหม
นะ
หันไปสิ
อ๋อ
นี่มันเป็นศาลจีนเขาเป็นแบบเดิมๆเลย
อ๋อ
คือไม่มีตะปูแต่เดินไปเจอตะปูแน่นอนอ่ะคุณเล่าคุณมีความรู้
ก็นี่เหมือนว่าทางประเทศจีนเขามาทำให้เป็นที่ระลึกให้กับที่ประเทศไทย
ถูก
สวยสวยนะเขาไม่ได้ใช้ตะปูในการก่อสร้างเขาใช้น็อต
เนี่ยสวยดีเนาะสวยดีผมว่า
อืม
เขาก็เนี่ยนั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้เด็กไม่บาป
เออเดิมจริงเว้ยไม่มีน็อตสักตัวเลยวะเห็นแต่ตะปู
เออ
ประมาณนี้แล้วกันศาลจีนเดี๋ยวผมขอไปวิ่งอีกสักต่ออีกสักหน่อย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสวนหลวงร.9วัยรุ่นศรีนครินทร์ผมว่ามันเป็นสถานที่ที่ควรมาไม่ว่าจะมาออกกำลังกายออกมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวๆกันตรงนี้ได้เนาะผมว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยที่นี่ก็เปิดตี 5จนถึง1 ทุ่มนะครับผมเปิดทุกวันนะไม่มีปิดมีห้องน้ำอะไรครบร้านขายน้ำมีมาไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องจับฉ่ายของเราด้วยนะครับกับรายการเอ๋วิ่งดิเอ๋ใครอยากพูดคุยอะไรกับผมคอมเมนต์อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เราตอบทุกคอมเมนต์เดี๋ยวกดหัวใจให้ด้วยรายการเอ๋วิ่งดิเอ๋ขอลาไปก่อนผมบุ๊กสุภาพมงคล